พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ เก้า ข้อความที่ เจ็ดถึงเก้า ฉบับไทย จี เอ็น ที ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อย่าอายที่จะกินอาหารและมีความสุขไปกับอาหาร จิบไวน์และเฉลิมฉลอง พระเจ้าทรงเห็นชอบในเรื่องนี้ รักษาอารมณ์ร่าเริงและมีความสุขไว้เสมอ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับคนที่คุณรักในขณะที่คุณยังมีเวลาเหลือในโลกนี้ ใช้เวลาแต่ละวันให้คุ้มค่าที่สุด เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่คุณจะได้รับจากความพยายามของคุณ ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่ เก้า ข้อความที่ เจ็ดถึงเก้า ฉบับไทย จี เอ็น ที ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์